มึงคิดว่าตัวเองเก่งมากงั้นเหรอวะ แก แก แกไอ้เวรเอ้ย ขอโทษครับ ผมมีตาหามีแววไม่บังอาจไปหาเรื่องคุณ จากนี้ผมจะฟังคำพูดของคุณ โปรดยกโทษให้ผมด้วย สุดยอดมาก น่าอัศจรรย์ นานแค่ไหนแล้วนะ ที่ไม่ได้ดูการต่อสู้แบบนี้ สวัสดี ฉันชื่อไปซีลิน นายสนใจเข้าร่วมชีวูถังของเราหรือเปล่า ฉีวูถัง แปลว่าหอคอยเจ็ดศิลปะการต่อสู้ อะ อย่าเข้าใจผิดล่ะ เราไม่ได้เกี่ยวกับแก๊งเทงูนั่นหรอกนะ เรากำลังปิ้งบาร์บีคิวแล้วบังเอิญเห็นน่ะ ฉันไม่เคยเห็นนายมาก่อนเลย นายมาใหม่งั้นเหรอ ชีลิน แกเริ่มนิสัยแบบนี้อีกแล้วสินะ ใครให้สิทธิ์แกไปชวนคนอื่นมามั่วซั่วกันฮะ อย่าลืมกดสิ โทษทีนะ ตอนที่ฉันเห็นเขาแล้ว ผมก็ทนไม่ไหวน่ะ สวัสดีเจ้าหนู ฉันไม่อ้อมค้อมหรอกนะ แค่เห็นทักษะของนาย ดูก็รู้แล้วว่าไม่ธรรมดา และคงไม่ใช่พวกกุ้ยข้างถนนในเมืองเช่นกัน ชีวูถังของเราเป็นแก๊งอันดับหนึ่งในเมืองนี้ มันต่างกับแก๊งเด็กๆแบบเทงุโดยสิ้นเชิง เราให้ความสำคัญกับคนที่มีความสามารถ รับรองได้ว่าถ้าหากนายเข้ามาร่วมกับเราแล้ว นายจะเป็นใหญ่ในอนาคตแน่ คิดว่ายังไง พวกคุณ
มันน่าเบื่อจริงๆ พวกเขาคงไม่เห็นฉันหรอกใช่ไหม เอ๊ะ มีอีกคนที่แอบดูอยู่ด้วย ฉันไม่ได้สังเกตเลย มาตั้งแต่ตอนไหนกัน เธอดูคุ้นๆจังนะ นั่นมันอาจารย์นี่ ดูเหมือนฉันจะเจอเรื่องที่น่าสนใจมากๆเข้าแล้วสินะ <laughs>
ปฏิเสธอย่างเด็ดขาด เขาว่าพวกเราน่าเบื่อเหรอ เจ้านั่นโคตรแปลกเลย ไม่ใช่หรือไง แต่ว่าฝีมือมันไม่ธรรมดาเลย ตอนแรกฉันคิดว่านายพูดเกินจริงไปซะอีก แต่เขาแปลกคนจริงๆนะ ฮ่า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 พี่เฟิงฉีรับเราเป็นลูกน้องแล้ว เขาไม่ลังเลที่จะปฏิเสธแก๊งฉีวูถังเลย ฉันปลื้มใจมากจริงๆ ฮ่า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 เด็กนี่สมองกลับไปแล้วเหรอ อย่าไปใส่ใจเลย ตกลง
เช้าวันรุ่งขึ้น
พวกเราเตรียมตัวสวัสดีครับพี่เฟิงฉี
สวัสดีครับพี่เฟิงฉี อะไรกันวะ
<laughs> พี่เฟิงฉี เช้านี้อากาศดีนะครับ ผมจะทำตามที่พูดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณคือพี่ใหญ่ของแก๊งเทงงุเราครับ
แก๊งเทงงูอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ เรื่องเมื่อวานนี้ยังไม่จบเลยนะ วันนี้เธอมาทำอะไรกับนักเรียนของฉันอีกล่ะฮะ
สวัสดีพี่สะใภ้
ใครเป็นพี่สะใภ้ของนายกันยะ
แม้ว่าหวังดีฟาจะเป็นคนแข็งกระด้าง แต่ว่าก็ยังรอบรู้ที่พี่เฟิงฉีช่วยคุณเอาไว้เมื่อวานแค่นั้นก็รู้แล้ว
หุบปากไปเลย เลิกพูดไร้สาระ
หน้าแดงเชียวนะ
ถ้าพวกแกไม่อยากโดนอีกแล้วก็
หืม
ไปซะ รีบพาคนของนายไปซะ ไปให้พ้นหน้าฉัน
ค่ะเข้าใจแล้วครับ พี่เฟิงฉี ไปกันได้แล้ว อย่าทำให้พี่เฟิงฉีอารมณ์เสียเจ้าพวกโง่
มากินกันเถอะ
อร่อยสุดๆเลย น่าเบื่อซะจริงๆ แกไม่เห็นแล้ววะว่าฉันโดนมาหนักขนาดไหนน่ะไอ้เวรนี่ยังกินกันลงอีกนะแก อย่าคิดมากเลยนะขนาดมันลุมเรายังไม่ไหวเลย ฉันไม่ยอมรับหรอกนะแก๊งเทงูถูกสร้างโดยหวังดีฟาคนเดียวหรือไง ถ้าไม่ใช่เพราะเราที่ทำงานหนักกันมันจะมีวันนี้หรือยังไงไอ้บัดซบนั่น ให้ไอ้เฟิงฉีขึ้นมาเป็นพี่ใหญ่ของแก๊งฉันไม่ยอมรับหรอกนะ
แล้วพี่มีแผนจะทำยังไงล่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ได้ออกแรงแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วนะ อาวินช่วยหน่อยสิวะ
แกกินมากที่สุดก็ใช้แรงหน่อยสิวะ เอาละรีบกลับกันเถอะฮะอย่าส่งเสียงดังไป
ออกมา ฉันเห็นพวกแกหมดแล้ว
อีถูกพบแล้วเหรอ อ๋อนี่มันคุณไปฉีหลินบอสใหญ่ของฉีวูถังมันไม่ใช่เหรอ พวกเราเป็นแค่นักเรียนที่บังเอิญผ่านมานะครับ
หยุดทำไมวะ หมาตัวไหนมันมาขวางทางอยู่ข้างหน้าฉันวะ
เอาสวยละกูปากผาสวย อย่าถือสาเขาเลยนะครับเขาเมาน่ะ
เจ้านี่คนที่โดนอัดไปเมื่อวานนี่นะ
พวกนายมาจากแก๊งเทงงุใช่ไหม แก๊งเทงงูมันกระจอก การที่ต้องมาตามหัวหน้าแบบนั้นมันขยะชัดๆ เอ๊ะ ดูเหมือนว่าแกจะไม่พอใจกับแก๊งเทงงูงั้นสินะ ฉันไม่พอใจไอ้เวรหวังดีฟ้านั่น มันแพ้ให้กับไอ้เฟิงฉี แถมตอนนี้ยังไปเลียขามันอีก แค่แพ้ครั้งเดียวก็ยอมไปรับใช้ไอ้เฟิงฉีแล้ว ไอ้สวะเอ้ย ฉันอยากจะเล่นมันจริงๆ ฉัน
อ้าวไอ้เวนหาเรื่องให้กูแล้วก็หลับ มันเมาแล้วก็พูดไปเรื่อยนะครับ <laughs> อย่าไปใส่ใจเลย
พี่สามจัดการกับเรื่องนี้ยังไงดี
ดึกๆแบบนี้มันอันตรายรีบกลับไปได้แล้วนะเด็กๆ คืนนี้พวกแกไม่เห็นอะไรทั้งนั้นเข้าใจไหม ครับ แน่นอนครับพวกเราไม่เห็นอะไร ไปกันเถอะ ไปกันเร็วๆเข้า
ไม่คิดเลยว่าจะมาโจมตีเราโดยตรงแบบนี้
นี่เป็นครั้งที่3ในเดือนนี้แล้วนะ
มันผิดปกติมาก
แม้ว่าพวกนี้จะเป็นแค่พวกอ่อน แต่จำนวนมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ดูเหมือนพวกมันจะเริ่มเคลื่อนไหวกันแล้วนะ
ถ้าคุณต้องการก็สู้สิ พวกเราต้องกลัวมันด้วยหรือยังไง
แม้ว่าพวกเราจะมีพวกพ้องมากมาย แต่พวกระดับแนวหน้าก็ยังมีน้อยอยู่มาก พวกที่พอจะรับมือเราได้ก็มีแค่10คนเท่านั้น
แค่นั้น ไม่พอหรอกนะ มีคนที่สามารถสู้1 ต่อ 100ได้อยู่ด้วยนะ
หรือว่านาย คนที่นายพูดถึงคือ ดูจากฝีมือสุดยอดก็จริง แต่จะให้มาเข้าร่วมนี่สิ พี่ห้าน่าจะรู้นิสัยของคนแบบนี้ดีนะ ผู้ที่มีความสามารถจะมาพร้อมกับความเย่อหยิ่งที่ติดตัว ไม่ว่าจะทำยังไงก็ไม่ได้ผลหรอกนะ เว้นแต่เขาจะตัดสินใจเข้าร่วมด้วยตัวเอง
น้องเจ็ด
นายมีแผนอะไรอยู่งั้นเหรอ
ไม่มีแผนอะไรหรอก แต่ผมมีแรงบันดาลใจขึ้นมาบางอย่างน่ะ บางที วิธีนี้อาจจะได้ผลจริงๆก็ได้นะ หลังจากนั้น3 วัน
รอเดี๋ยวก่อน พี่เฟิงฉี อาหารเช้าสไตล์จีน อาหารเช้าสไตล์ตะวันตก สองรสชาติ เลือกเลือก เชิญคุณเลือกอะชเวฟชเวฟอะชเวฟ เชิญเลือกได้เลยครับ ฮะอ้าว เดินผ่านไปเฉยเลย งั้นครั้งหน้าผมจะเตรียมอาหารฝรั่งเศสเอาไว้ให้นะครับ
ไปให้พ้น
ครับ ขอให้เป็นวันที่ดีครับ
จริงเหรอเนี่ย กลายเป็นหมารับใช้ไปซะแล้ว สมแล้วที่มีชื่อแก๊งเป็นหมา <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
หืม อ๋อ แก๊งงูดินนี่เอง แกมาทำอะไรที่นี่
อย่ามาแกล้งโง่ ช่วงนี้แกกำลังหาพวกนี่นา แกคิดจะทำอะไรกันแน่ จะไม่บอกฉันหน่อยงั้นเหรอ
ทำไมฉันต้องรายงานแกด้วยล่ะ ฉันขอพูดตรงๆนะ ไสหัวไปซะ
แกคิดว่าฉันมามั่วๆเหรอ ฉันมีอะไรให้แกดูด้วยล่ะ ออกมา
ไปเร็วๆเข้า พี่เสียงเรียกแกแล้ว
อ้าวอ้าวอ้าว ใครกันนะ เป็นหมาที่น่ารักซะจริงๆนะ วันนี้คนของเราจำนวนมากถูกลอบทำร้าย
นี่นายทำอะไรลงไปนะลืมกฎไปแล้วอย่างนั้นเหรอ ที่ผมทำแบบนี้ ผมคิดว่ามันจะทำให้บอสกล้าขึ้นมาบ้าง แต่ผมไม่รู้ บอกมา เกิดอะไรขึ้น
2 วันก่อน ผมไม่พอใจบอสมาก ผมเลยทำตามที่ใจต้องการ ผมไปชักชวนคนอื่นให้มาเข้าแก๊งเทงงุเรา โดยที่ใช้ชื่อของคุณโดยที่ไม่รับอนุญาต ผมคิดว่าคุณมีความสุขที่แก๊งเราจะใหญ่ขึ้น และนี่คือผลของการกระทำของแก๊ง ของเด็กแก๊งแก แกจะรับผิดชอบยังไงวะฮะ
<laughs> เยี่ยมมาก
หวังดีฟา แกหมายความว่ายังไง
ตอนนี้พี่เฟิงฉีเป็นบอสของเราไม่มีใครเอาชนะเขาได้แน่นอน เขาเป็นคนที่ฉันชื่นชมมากที่สุดในชีวิตเลยล่ะ นายทำได้ดีมาก
ฉันได้ยินมาแล้วล่ะนะ พวกแกทุกคนถูกจัดการโดยเด็กใหม่แค่คนเดียวและยกให้มันขึ้นเป็นบอส <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าแก๊งพวกแกมันมีแต่ไก่อ่อนนี่ว่า แต่แก๊งเราไม่ได้อ่อนแอแบบนั้น ไปเรียกบอสคนใหม่ของแกมาสู้กับฉันดีกว่า มันจะเก่งสักแค่ไหนกันเชียวนะ
แกว่ายังไงนะ แกกล้าพูดแบบนั้นกับบอสเฟิงของเราอย่างนั้นเหรอ
ไอ้เวรแกทำอะไรของแกอยู่วะเฮ้ย พวกแกอยากโดนหรือยังไงวะ